เอ้า วันนี้นั่นครึ่งแรกครึ่งแรกเดี๋ยวโดนครูอักษรศาสตร์ครึ่งแรก เป็นเพลงแบบนัวๆนะฮะครึ่งหลังนี่จะเป็นแบบว่าโอ้โหเพิ่งจะได้ดูเหมือนกันว่ามันเป็นแบบว่า เขียนเพลงไปไม่ได้คิดนะว่าจะแบบว่าให้มันเป็นแบบแนวอย่างนี้นะอยู่มันออกมาแบบโอ้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเหลือเกิน นะฮะ ขนลุกอยู่เลยเหรอพี่ มาเดี๋ยวขอไปขี้ก่อนแป๊บนึงนะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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  นะฮะ อ้าว ยังไงต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะฮะที่ช่วยกันทำให้เพลงนี้จบนะฮะ เมื่อกี้ตอนท้ายมันร้องผิดนิดนึงใช่ไหม ไม่เป็นไรผมไว้วันหลังไว้วันหลัง ผิด มันบอกไม่ให้มองเนื้ออยู่ยังจะเถียงอีก อ้าวเราฟังเพลงในอัลบั้มสักเพลงนะฮะเราจะอยู่ในห้วงแห่งความรักแล้วต่อไปนี้ Sup man Yeah น่ารักมากเลยฮะ อย่าเลียนแบบเขามาโหโหเลยล่ะ เธอเลือกเอาคำจากร้อยพันคำ จะมีคนใดคู่ควรเท่านี้ ตอบแทนใจคนที่สวยงามและแสนดี ที่ยังสู้เคียงข้างกัน ไม่มีคนใดมีค่ามากพอ กับใครคนหนึ่งที่ทำเพื่อฉัน ก็เธอคนเดียวที่สมควรได้รับมัน จะวันนี้หรือวันไหน รักให้เธอไม่ใช่เพียงลมปาก คงพอใช้แทนคำขอบใจ ของฉันก็รักสะกดตามหัวใจ บอกทุกคำเพียงฟังด้วยความรู้สึกคงพอลึกซึ้งถึงใจเธอ No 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 มีแบบใหม่ ไม่มีวันใดที่ฉันมองผ่าน ที่เธอเคยทนกับวันร้ายร้าย ที่เคยอภัยที่ฉัน ทำให้ร้องไห้ จะไปหาใครอย่างเธอ ให้เธอไม่ใช่เพียง คงพอใช้แทนคำขอบใจ ของฉัน ก็รักสะกดตามหัวใจ บอกทุกคำเพียงฟังด้วยความรู้สึก คงพอลึกซึ้งถึงใจเธอ ตามทันมาล่ะ มาจำอิมโพไว้เขาได้ไง1 2อ่ะรัก ก็รักสะกดตามหัวใจ บอกทุกคำเพียงฟังด้วยความรู้สึก คงพอลึกซึ้งถึงใจเธอ เธอไม่ใช่เพียงลมปาก คงพอใช่แค่คำขอบใจ ของฉันก็รักสะกดตามหัวใจ บอกทุกคำเพียงฟังด้วยความรู้สึกคงพอลึกซึ้งถึงใจเธอ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับเพลงนี้อยู่น่าจะรู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แน่มันเป็นอะไรฮะกับเพลงตัวเองวันนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่งฮะได้เลยนะ เมื่อกี้พี่ตีเขาไอตอนที่ร้องเพลงบ้านอยู่แล้วก็ตอนที่เขาโซโล่เสร็จแล้วก็กำลังจะเข้าท่อนต่อไปเขาบอกว่า ผมหันไปถามว่าเข้าตรงไหนเขาบอกดอกเลยดอกดอก จะเมื่อกี้จะเล่นมุกตอนนั้นนะพอดีกำลังซึ้งกันอยู่ก็เลยไม่กล้าเล่นก็ ดอกเลยเหรอ ดอกไม้ประตู